สวัสดีครับ FC ชมรมคนรักองุ่น วันนี้จะพามาทำ จิบเบอริลิกแอซิดขยายผลองุ่นครับ หรือเรียกสั้นๆว่าทำจิ๊บขยายผล ตอนนี้อายุประมาณ เกือบ2 เดือนแล้วครับองุ่นนี้ จะขยายผลรอบที่2เพื่อให้ผลองุ่นเราได้ เจริญเติบโต อย่างเต็มที่ ไม่แคะแกรน โดยเราจะใช้ น้ำยา จิ๊บ 2% จำนวน1 ซีซีผสมกับน้ำ1 ลิตร แล้วก็ใส่ G-Force 1 ซึ่งเป็นสารช่วยแพร่กระจาย ลงไป 0.4 ซีซี เพื่อขยายผล เราสามารถทำได้2วิธีคือ ใช้ฉีดด้วยฟอกกี้หรือฉีดด้วยถังฉีดยาก็แล้วแต่ และใช้จุ่ม จากการสังเกต พบว่าถ้าเราฉีด แบบนี้ สู้การ จุ่มไม่ได้ฉีดแบบนี้นะครับ เพราะมันจะไม่ค่อยทั่วถึง และจะทำให้ ก้านช่อเราแข็งด้วย ผมจึงใช้วิธีการจุ่ม แบบนี้นะครับ จะดีกว่า จุ่มไว้สัก 2-3 วินาที มันจะทำให้ผลเรา ชุ่มน้ำยาได้ และ การช่อไม่แข็ง ถ้าฉีด ผมสังเกตว่ามันจะไปเกาะอยู่ที่ก้านช่อมากกว่า นี่ครับจุ่มอย่างนี้นะครับ จุ่ม แล้วก็เอาออก นี่นะครับ จุ่มลงไปให้มิดช่อเลย แล้วก็เอาออก มันก็จะทำให้ช่อของเรา ผลใหญ่ขึ้นรวดเร็ว อันนี้เป็นองุ่นไบโคนัว ผลเล็กนี้เพิ่งจุ่มครั้งที่1นะครับ ผลใหญ่จุ่มครั้งที่2เมื่อจุ่มแล้ว ให้เคาะเคาะ สลัดน้ำทิ้งด้วยนะครับ น้ำยาจะได้ไม่ กระจุกตัวอยู่ที่ตรงท้ายๆช่อ จุ่มให้ครบทุกช่อนะครับ โอเคสำเร็จแล้วเราจะทำจิ๊บกันแค่2รอบนะครับ โดยใช้น้ำยาจิ๊บ 2% ที่1 ซีซี ผสมกับน้ำ1 ลิตร ใส่ G-Force 1 ไป 0.4 ซีซีสำหรับการขยายผลนี้ ทำ2ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเคาะ สะเด็ดเอาน้ำออกนะครับ ครั้งแรกเราจะทำเมื่อผลเล็กๆประมาณ 4 มิล 5 มิล และครั้งที่2จะทำเมื่อผลโตประมาณ 10 มิลลิเมตร ใช้วิธีจุ่มจะดีกว่าฉีดมากนะครับ สวนญี่ปุ่นหรือสวน เกาหลี เขาก็นิยมใช้วิธีจุ่มทั้งนั้นนะครับ เพราะมันทั่วถึงกว่า ทำให้ ผลโต เท่าๆกัน และขั้วช่อผลไม่แข็ง ที่บอกว่าขั้วช่อผลแข็งคือช่วงตรงนี้นะครับช่วง มันจะไม่สามารถกระดุกกระดิกได้แบบนี้ ถ้าช่ออ่อนก็คือ ตรงก้านนี้จะไม่ใหญ่เกินไป ปกติ ตรงโคนนี้จะเล็ก เลยลงมาจะใหญ่ เหมือนกันนะครับเนี่ย ตรงโคนจะเล็กหน่อย เลยลงมาจะใหญ่ นี่นะครับเป็นเหมือนกันนะครับอันนี้ปกติครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้องไม่แข็งต้องให้นิ่มแบบนี้จะดี ให้อ่อนตัวได้ แต่ถ้าเกิด ก้านแข็ง มันจะทำให้ผลไม่ค่อยโตนะครับและผลก็จะแตกได้ง่ายเมื่อ ผลใหญ่ขึ้น เนื่องจาก ขั้วมันจะสั้น ทำให้การขยายช่อเป็นไปได้ลำบาก ผลเราก็จะแตกครับ สำหรับอันนี้เป็น S48 อันนี้เพิ่งออกช่อมา วีเลตข้างบนนี้ อันนี้ก็เพิ่งออกช่อมาเหมือนกันวีเลต สำหรับที่เป็นช่อแล้วก็ใช้จิ๊บ ขยายช่อนะครับคนละสูตรกับอันนี้จิ๊บขยายช่อจะใช้ 0.01 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรแค่นั้น ใส่จิ๊บไปน้อยนะครับ โอเคพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ปลูกองุ่นกันนะครับ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ